เลี้ยวขวาตรงเนี้ย
พี่เวลาการทำมาหากินนะพี่
มันผิดยังเลี้ยวขวาตรงนี้
มัน ถ้าเกิดพูดถามว่าผิดไหมนะ
อ่าฮะ
ผู้โดยสารขึ้นรถแล้วไม่มีเงินเนี่ย
อ่าฮะ
เป็นไปไม่ได้ผิดแน่นอนครับคือผู้โดยสาร
หนูไม่ได้ไม่มีเงินหนูแค่ไม่มีเงินสดพี่
ที่จริง
แล้วหนูก็ถามพี่ว่า
ในระหว่างทางอ่ะถ้าเกิดคุณบอกผมแต่แรกผมจะไม่ว่าคุณสักคำเลยนี่คุณมาบอกบนรถ
และไม่และหนูกดไม่ได้กดถึง1 นาทีเลยเมื่อกี้หนูจับเวลาไม่ถึง1 นาทีเลยมิเตอร์พี่ก็กดหนูไม่ได้ให้พี่ ฟรีเลยมิเตอร์พี่ก็จับเวลาถูกไหม
เขาไม่มารอกันหรอกพี่ช่วงเวลานี้ทำมาหากิน
ไม่ หนูขึ้นแท็กซี่ตลอดทุกคืนเขาให้หนูกดได้
ก็บางคนไงแต่ไม่ใช่ผม
แสดงว่าพี่คนเดียวแล้วไม่ใช่พี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ตรงไปก็ได้
มันไม่ใช่ผมไง
เอ้า
คือไม่ใช่ผมคือผมมีลูกค้าบอกเป้าหมายนี้ผมก็ไปแบบนี้ผมไม่ใช่รถ
ไม่หนูกดตัง เลี้ยวซ้าย
ผมไม่ใช่รถสามส่อนที่ว่าจะต้องมาโอ้ต้องมารอลูกค้ากดเงินช่วงเวลานี้คือต่อไปเนี่ยผมส่งคุณเนี่ยรอบเดียวเนี่ยแสดงว่าผมต้องได้แค่นี้ใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
ออกไปเนี่ยคนไม่มีแล้ว
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
คุณจะมาล่าโอ้ยลีลาอยู่
โอ้ยหนูไม่ได้ให้พี่รอนานเลย
บ้าเปล่า
อุ้ยหนูไม่ได้ออกไปกดนานอะไรขนาดนั้นเลยพี่จะโมโหหนูอะไรอย่างนั้นน่ะพี่เป็นคนพี่ทำงานบริการนะ
ใช่ก็ทำงานบริการ
เออพี่ใช่แล้วพี่จะโมโห
แต่
ผู้โดยสารขนาดนั้นได้ไงอ่ะ
เฮ้อพี่
ฮะ
เชื่อผมดิผู้โดยสารบางคนน่ะเขาไม่เป็นอย่างคุณหรอกเชื่อนี่เขา
จอด อื หนูขึ้นทีไรไม่มีใครพูดแบบพี่เลย
ก็เรื่องของเขาดิ อันนี้มันเรื่องของผม
หนูงงอ่ะ
หนูงงก็คือว่าผมไม่อยากให้จอดไงคือผมรับตรงนี้แล้วผมก็ส่งโอเคผมโอเคแต่ไม่ใช่ว่าจะให้ผมไปจอดกดเงินกดทองอย่างเงี้ยไม่เอา
เอ้าก็พี่ไม่โอเคกับเงินโอนหนูก็เลยไปกดให้พี่อันนี้หนู
ผมไม่ใช่ ก็กฎหมายขนส่งเขาไม่ให้กดเงินโอนเขาไม่
หนูก็เลยไปให้เงินสด
มีอยู่แล้วว่าต้องให้โอนเงินถ้าคุณบอกกับผมว่าคุณจะโอนเงินหรือว่าคุณไม่มี
อันนี้พี่จะเอาไหมเงิน
เงินผมจะไม่รับคุณ
อ๋อพี่ไม่ได้ถามหนูก่อนด้วยเพราะว่าปกติหนูขึ้นมาหนูไม่ต้องถามใครแบบนี้ไง
เอา
บ้างเออใช่พี่ไม่ได้บอกพี่ไม่ได้ติดป้ายนะเลยว่าไม่รับเงินโอนถามก่อนพี่ไม่ได้พูดเพราะว่าหนูขึ้นทุกคนเป็นอย่างนี้หมด
กฎหมายอ่ะกฎหมายอ่ะ
กฎหมายไหน
กฎหมายเขาก็จ่ายเงินสดกันอยู่แล้วพี่
พี่แล้วมันยุคไหนแล้วว่า
ฮะ ก็เขาไม่ได้มีข้อห้ามนี่หรอว่าต้องให้โอนเงิน
ฮะ ใช่เขาก็ไม่มีข้อห้ามว่าต้องให้โอนเงินใช่พี่พูดถูกนะเนี่ยเออไม่ว่าต้องให้โอน
ไม่มีข้อห้ามว่าต้องให้
เออใช่
โอนเงิน
ใช่ไม่มีข้อห้ามก็โอนแสดงว่าโอนได้
แล้วถ้าผมไม่มีบัญชีอ่ะ
ฮะ
ขนส่งห้ามไหมว่า
อ่ะแล้วหนูก็เลยไปกดเงินให้พี่ไงถูกไหมล่ะ
แล้วผมต้องมารอพี่ไหม
หนูไม่ได้ให้พี่รอนานเพราะว่า
เอาสัญชาตญาณเอาสัญชาตญาณ
ไม่ ฟังหนูนะ
ผมจะต้องมารอพี่ไหมผมสมควรที่จะมารอพี่ไหม่
ไม่พี ฟังหนูก่อนเพราะว่ากดอะมิเตอร์มันก็ขึ้นตามราคา
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นยังไงพอเวลารถ
ล้อหมุนมันถึงขึ้นไม่งั้นเขาจะตีเป็นกิโลเหรอ
อ่ะ พี่จ่ายตังค์ ทอนให้หนูก่อน แล้วก็พี่ รีบไปรับคนเถอะ
ก็ใช่ไงผมต้องรีบทำมาหากิน
เออ พี่ไม่ต้องไปเสียเวลาเถียงหนูหรอกเออนั่นแหละเอาเถอะ เอาตามพี่สบายใจ
คุณไม่ต้องมาพูดผมพูดในสิ่งที่ถูก
เออไม่รู้ว่าไหนถูกไม่ถูกไม่รู้
เออโตแล้วหัดแยกแยะให้ออกดิว่าถูกไม่ถูกอ่ะผิดถูกอ่ะ
ไม่รู้ละ เออโอเค เออเออ
เราต้องแยกแยะให้ออก บ้าเปล่า
เออ
ผมไม่จำเป็นต้องมารอใครหรอก
เออ
ไม่ต้องมาพูดอ๋อกวนพี่
ไม่หนูโอเคแล้วแล้วแต่พี่เลยเพราะว่าหนูยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดที่สิ่งผิดกฎหมายเนี่ย
อืม
เข้าใจงานบริการผมบริการดีแต่กับสำหรับคนที่ดี
ใช่ เอ้ยไม่ดีตรงไหนหนูแค่ลงไปกดตังค์หนูไม่ได้ด่าอะไรพี่เลย
ก็มันไม่ก็ผมไม่อยากรอไง
โอเคไม่รอไม่รอเออพี่ไม่ต้อง
ก็ผมรับมาแล้ว คุณทำไมไม่บอกว่าคุณไม่มีเงิน
เอา
ถ้าคุณบอกไม่มีเงินผมไม่รับ
หนูไม่รู้พี่ไม่ได้ถามหนูก่อน
เอ้ามันต้องให้ถามเหรอขึ้นรถในสาธารณะพี่
หนูก็ถามว่าเงินสดได้ไหม
โอ้โห
อืม